นี่ครับเดี๋ยวเราลูกแม่สอดพลัดถิ่น เหรอ
มาแล้วพี่ขายให้3 โล 100ตัวใหญ่มากเลย
มาเดินตลาด
ตังทอดสองกล่อง80เลยสองกล่องสุดท้ายแล้ว
กั้งทอด ได้เลย กล่องละ50 บาทสองกล่อง80จ้ะ
หอยหวาน
อยู่ไหนหอยหวาน นี่ไงนี่ไงนี่ไง หอยหวานทำไมตัวเล็กจังอะ
นี่ไงแก้ม
นู่นน่ะเป็นตัวหรือเป็นไม้
ขายไม่ได้
นี่ก็หอยหวาน
ขายไม่ได้
3 กล่อง 100
ยำกั้งยำ
เอาแบบไม้นี่ไหม
หอยนี่เท่าไหร่
หอยหวาน
ต้องไปทำเองสุกยัง
มันทำอะไรแค่จิ้มจิ้มเลยพี่
สุกแล้วเหรอ
3 กล่อง 100
ครับเนี่ยเหลือ3 กล่อง 100
เดี๋ยว3 กล่องเอาไหม3 กล่อง 100เดี๋ยวเดินดูแป๊บหนึ่งได้ไหม
ก็ดีนะ3 กล่อง 100
ก็ดีนะ <laughs> คนอยากกินก็ดีนะ เอาแบบนี้เหรอ เอาแบบนี้เหรอ
นี่ไงแบบ
ฮะ เอาเป็นไม้หรือเอาเป็นแบบไหนนี่เหรอ ถุงเท่าไหร่50เลยเหรอ
มันจะได้เป็นไม้ก็ไม้10 บาท
ชิมเลยชิมดูดิ โอ้
เหนียว
เหนียว
เหนียวเดินหนีเลยอ่ะ อันนี้ก็หวานนะลูก
เคี้ยวไม่ไหว
ช่วงเย็นๆให้มาดูกันฮะช่วงเย็นๆเดี๋ยวเดินดูก่อนเดินดูก่อนมีอะไรบ้าง
แต่ได้เป็นกล่องๆแบบนั้นอ่ะ
ปลากระพงทอด
ได้เป็นอยากได้เป็นกล่องๆนั่นน่ะ
อ๋อ
หอยหวาน
เจ็บปู
ไข่แมงดา
เจ็บปูไม่ได้อยากกินเลย
ถ้าอยากได้อะไรก็เอาเลย ไม่ต้องถามมาก ซื้อเลยซื้อเลยซื้อเลย ไปเอาหอยให้แก้ม
ไป
น้องแก้มจะกินหอย
อะไรอ่ะ
เอาเท่าไหร่
100 อะ3 กล่อง
ไม่ลดให้อีกเหรอเก็บร้านแล้วอ่ะ
ไม่ไหวแล้วพี่
เนอะ
เป็นเกินแล้วไปหาลำบากด้วย
กล่อง50
เออ
เอาหมดนี่เลยไหม
ธรรมดาผมไม่เคยลดนะอันนี้มันเย็นแล้วอะ แล้วนี่หอยเพิ่งลวกมาตอน4 โมงนี่เองด้วย
เอา3 กล่องเลย
เอา3 กล่องเลยนี่น้องแก้มเป็นคนสั่งกล่องน้องแก้มกิน
แก้มเบียร์แก้มเหล้า
นะครับธรรมดาขายกล่องละ50 บาท
50 บาทไม่เคยลดเลยตั้งแต่เช้ามาไม่เคยลดเลย อันนี้ว่ามันเย็นแล้วเลย
อ่ะแก้มดิ เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อน
น้ำจิ้ม
ทำไมเนี่ย2 ถุงพอ
นิ้ว
พอไหม2 ถุง2 ถุงมาไหม เอาขอบใจ
ได้แล้วได้แล้วน้องแก้มได้แล้ว นิด เอาโทรศัพท์แกโทรหาพ่อหน่อยพ่อโทรมา โทรศัพท์นี่ถ่ายวีดีโออยู่
สามกล่องเลย
นี่อะไรอ่ะ แมงกะพรุน แมงกะพรุนแมงกะพรุนถุงละ60ถุงละ60
ไม่เคยกินนะเนี่ย
เคยกิน
ฮะ
เคยกินมีข้าวด้วย หอยลายผัดชาราดข้าว กล่องละ30 บาท
พ่ออันนี้มันที่ลาบ
เหรอ นั่นหอย ตลับผัด
ที่พ่อเคยทำอันเหรอ
ใช่ใช่ใช่ ปลากระพง จะกินไหม
ร้อยเดียวเลยค่ะ
กินไหม
เอาไหมให้หมดเนี่ยเลยร้อยเดียวพี่เหมา ขายอยู่สามกล่องร้อยพี่
ขายอยู่สั่งกล่องร้อยตอนนี้มันเป็น5 กล่องร้อย
ใช่ให้หมดนี้เลย
5 กล่องร้อย กินไหมกินหมดไหม
มีปลาหมึกมีปูค่ะ
หนูว่าหนูน่าจะกินไม่หมดนะ
หนูน่าว่าหนูจะกินไม่หมด
มึงไม่ต้องน่าจับมึงไม่กินเลย หมดเนี่ยร้อยเดียว
ใช่ไม่กิน
เดี๋ยวดูก่อนเดินดูแป๊บ
หนูไม่กินเลย
ร้อยเดียวเลยจ้ะ
จะหายหวัดอีกแล้วว่า
พี่ปลา
หายหวัด
ทอดสองกล่องคิดร้อยเดียว
กุ้ง
หอยเชลล์ย่างหมึกย่างค่ะ
ไข่แมงดา
ไม่ไหนได้ยังไง
ค่ะร้อนๆเลย
ส้มตำส้มตำ กุ้ง กุ้งอ่ะอยากกินกุ้งอ่ะ
ไม่มีแล้วมีแล้ว กุ้งเท่าไหร่
กุ้งเอาไป180ถ้าปูเนี่ยไป200
200กุ้ง200
เอาไป180
ถ้าสองกล่องก็
อีกสัก20ไม่ได้เหรอจะเก็บร้านแล้วอะ
400
เท่าไหร่นะ
160ง่ายๆเอา จัดมา
กล่องเดียวเหรอ
กล่องเดียวพอตัวเล็กกิน
เอากล่องเดียว
เอากล่องล่างหรือกล่องบน
คนเดียว ตรงนั้นแหละ
เอากล่องนี้ใช่ไหม
ถือตังค์เธออะ น้องแก้มกินปู
ปลาหมึกย่างหอยเชลล์ค่ะน้องร้อนๆบนเตาสั่งได้เลยค่ะ
200เลยพี่กล่องสุดท้ายครึ่งโลนะ
200เยอะเยอะเลยเนี่ย
ครึ่งโลครึ่งโลของปูครึ่งโล สุดท้ายแล้วพี่200
อ่ะถือ
ไม่ได้บอกเลยครับ นี่เอามาทำไมเอามาไม่ได้
เอามาใส่ในนี่เอาใส่นี่ไว้
เอาไหมคะ200พี่ สุดท้ายแล้ว
กล้ามปูใบ
กล้ามปู อันนั้นกล้ามปู
เต็มมือแล้ว
เขาได้กุ้งแล้วเขาได้กุ้งแล้ว <laughs> ขอบคุณมาก
ร้อยเดียว
ไม่เอาเหรอ
ไม่เอา
ไม่เอา
ก็ไม่ซื้อเลย
จัดนี่ แม่ค้าเอารสจัดเลยแซ่บเลยกุ้งเขาได้กุ้งมานี่แมงดา50 บาท
หอยเชลล์ก็บนเตาได้นะคะ
กินตัวเดียวได้ไหม นี่หอยเชลล์หอยเชลล์
เอียว
ย่างเตาร้อนๆเลย
อร่อยนะ
ดูบรรยากาศตอนเย็นครับตอนเย็นตลาดดอนหอยหลอดหอยหลอดฮะ
เอียงจะได้ก็แตก
ดูสองอย่างดูน้องแก้มสองอย่างเนี่ยดูดิโอ
พอแล้วเต็ม้แล้ว
เต็มแล้วเต็มแล้ว
เต็มมือแล้วถึงไม่ไหวแล้ว
นี่ตลาด ของกินเย็นๆที่ดอนหอยหลอด เดี๋ยวพาเดินดูก่อนหอยนางรมก็ชุดใหญ่นะ หอยนางรมชุดใหญ่
วางหน้าร้าน
2 ชุด50 บาท กล่องใหญ่ๆ ซื้อไปแล้วเมื่อกี้ซื้อไปแล้ว เนี่ยแมงดาครับไข่แมงดาเต็มเต็มแน่นๆซื้อไปแล้วครับเมื่อกี้ชุดนึง
รอดจ้ารอดแกะใหม่ๆค่ะ
ครับน่ากินนะมีแต่ของน่ากินน่ากิน ของดูครับนี่50 บาทไม่แพง ดู <laughs> นี่ครับนี่ครับ นี่ ตอนนี้เริ่มเก็บแล้วไหมคะเริ่มเก็บแล้ว อะไร ฮะ เท่าไหร่ ไม่100 เดียวเหรอ
โอ้ยเขาสั่งมาให้เหลือ120นะพ่อ
อันนี้เขา108ยังได้160เลยกุ้งเมื่อกี้
150
แถมหอยลายก็เนี่ยแถมนี้ให้กล่อง
เอากั้งให้พ่อกิน
ครับ ครับผม
เอาพ่อกั้งพ่อไม่กินกั้งเหรอพ่อ
มาดูครับมาดูฮะ
ไม่ให้อะ มาไอ้ว่าไอ้บอยไม่ได้ปักมากูไม่ออกให้
เขากลับบ้านแล้ว
ก่อนแต่เขาหนูไม่คิดว่าเขาให้รวมมาอะไรเงี้ยมันงง
เรียบร้อยเรียบร้อยอันนี้อะไรเนี่ยลูกจากลอยแก้ว อะไรอีก เอาอะไร อ๋อลืม โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันตอนนั่งกินกัน
เดินไปเรื่อยๆ
ตอนนี้ ก็ได้เสบียงมาเรียบร้อยแล้วครับตุนเสบียงมาเรียบร้อย
เตียง
น้องแก้มน้องแก้มยกดูหน่อยเด้อ ของน้องแก้มได้อะไรได้หอยหวานหอยหวานตัวเล็กกับกุ้ง2
ได้
กอง
นี่เขาแถมมาให้ด้วยบ้าของหนู
หอย3 กล่อง กุ้ง1 กล่องแม่ได้อะไรมั่ง แม่ยำไข่แมงดา
ไม่มียำไข่แมงดาอันเดียว
เยอูเยอูเยอูได้อะไรเยอูได้อะไรได้ปู
ปู
แม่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 
นิวอะนิวได้อะไร หอยนางรม
ข้าวเทียมอันนี้ของหนูเอง
เดี๋ยวเราไปนั่งกินกันตรงนู้น เดี๋ยวไปนั่งกินกันตรง เดินไปเรื่อยๆครับ เดินไปเรื่อยๆอ้าวแก้มนำหน้า
ไม่
แก้มจะไปนั่งนั่งนั่งบนศาลานู่นในศาลาเลยลูก
กินท้ายรถไง
โอเค นี่ครับได้ผ้าใบมาแล้วผ้าใบเราเมื่อกี้เราไปตลาดกลางบางแก้วมาเราไปซื้อผ้าใบมาหนึ่งผืนผืนใหญ่มากอันนี้พับ ครึ่งครึ่งแล้วก็ครึ่ง โอเค ต่อไปเดี๋ยวไปรายการกินเดี๋ยวแกะของที่ถูกก่อน